ก็อเมริกาโน่ไม่หวานแก้วหนึ่ง มีอเมริกาโน่ส้มไหมคะ
จะมีเป็นตัวน้ำส้มเพิ่มช็อตค่ะ
อ๋อได้
Black coffee เย็นไม่ใช่อเมริกาโน่
เอา black coffee เหรอ
Black coffee เย็นไม่หวานแก้วหนึ่ง ไม่ใช่อเมริกาโน่ฮัลโหลแม่
น้ำส้มเพิ่มช็อตยังรับอยู่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นลูกค้าเป็นเพิ่มช็อตพรีเมียมหรือว่าตัวธรรมดาคะ
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาจะเข้มนะคะ ถ้าพรีเมียมจะอ่อน
โอเคเอาพรีเมียมก็ได้
พรีเมียมนะคะ
ใช่เป็นอเมริกาโน่เหมือนกันใช่ไหม
เป็นน้ำส้มเพิ่มช็อตพรีเมียมนะคะ
ค่ะ อันนี้คือกาแฟใช่ไหมคะ
ถ้า อเมริกาโน่ส้มมันจะมีแค่ตัวน้ำส้มเพิ่มช็อตตัวเดียวค่ะมีถ้าตัวอื่นไม่มีแล้วถ้าน้ำส้มกาแฟแล้วก็จะมีใหม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ค่ะเอาอันนี้เลย เท่าไหร่คะ
แล้วแม่ เอาอีกแล้ว
แล้วก็ไม่สั่งเองทีหลังก็สั่งเองนะ
ของลูกค้ามีชานมหวานน้อยหนึ่งนะคะแบล็คเย็นไม่หวานเลยแล้วก็น้ำส้มเพิ่มช็อตพรีเมียมนะคะ185 บาท รับมา200นะคะลูกค้ามี Blue Pass ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี เงินทอน15 บาทค่ะ ออเดอร์ใหม่